สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการทำใบลดหนี้ซื้อในระบบซื้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กดเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วให้ไปที่มุมซ้ายบนค่ะ เลื่อนหาคำว่าใบลดหนี้ซื้อนะคะ เมื่อเจอแล้วติ๊กเข้าไปค่ะ จะเด้งมาที่หน้าต่างนี้ให้เรากดบวกเพื่อเพิ่มเอกสารนะคะ ค่ะ กดเข้าไปแล้วจะเด้งมาที่หน้าต่างนี้ค่ะ วันที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แต่เราไม่ขอเปลี่ยนนะคะ เราจะกดตกลงเลย แวตเราเลือกได้นะคะว่าจะเอาแบบไหน สดเชื่อ ซื้อสดหรือซื้อเชื่อเลือกได้เลยค่ะ เราซื้อสดนะคะ คืนของหรือไม่คืนของ เราคืนของนะคะ Invoice ที่อ้างอิงเป็นใบกำกับภาษีหรือไม่ เป็นนะคะ เราจะติ๊กไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราจะอ้างอิง Invoice มานะคะ โดยการกดตรงนี้ค่ะ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นรายการที่เราจะคืนของนะคะ ถ้าเราจะคืนทั้งหมดให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราไม่คืนทั้งหมด เราเลือกไปตรงสินค้านะคะ แล้วจำนวนสินค้าเปลี่ยนได้เลยค่ะ เราจะคืนแค่1เล่มนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ สาเหตุของการคืน เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ณที่นี้เราไม่ขอใส่นะคะ ค่ะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ไว้พบกัน EP หน้านะคะ